คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรกันหน่อยนะต้องบอกว่าคู่นี้เองเนี่ยก็มีกระแสออกมาอย่างต่อเนื่องแทบจะทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องราวดราม่าที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลนี่แหละนะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เองเขาก็มีการออกมาไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับแล้วก็คนที่ชื่นชอบแล้วก็ด้อมกันนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปป่วนหรือว่าเกรียนคีย์บอร์ดที่เรารู้จักกันเนี่ยเข้าไปป่วนอยู่เสมอๆนั่นเองนะฮะจนกระทั่งมีคลิปนี้แหละออกมานะคุณผู้ชมซึ่งแพรวพราวเนี่ยกำลังนั่งทานข้าวอยู่กับซันวงศธรนะก็มีการพูดคุยกับแฟนคลับนี่แหละแล้วทีนี้เนี่ยก็มีคนมาป่วนนะคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าคอมเมนต์เนี่ยน่าจะค่อนข้างแรงอยู่นะเพราะว่าแพรวพราวเนี่ยได้มีการตอบกลับบอกว่ากลับหลุมลงหลุมไปเลยนะครับคุณผู้ชมกินข้าวแซ่บๆอยู่เด้อเนี่ยก็ด้านมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยเวลาตอบกลับไปเนี่ยก็มักจะมีดราม่ากลับมาบอกว่าไม่สุภาพบ้างตอบกลับแรงเกินไปบ้างนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ปล่อยวางบ้างต่างๆนานาตามมาอย่างมากมายแน่นอนว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยสำหรับคนดังคนที่เขามีชื่อเสียงแล้วเวลาจะตอบกลับเนี่ยนะคุณผู้ชมก็มักจะมีดราม่าตามมาเสมอนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมก็มีคนมองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาตอบไปแบบนั้นเนี่ยคือเขาไม่ได้เริ่มก่อนนะมีบางคนหรือว่าเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาเริ่มก่อนที่จะมาปั่นมาป่วนเขาขณะที่เขาเนี่ยไลฟ์สดนะฮะซึ่งการจะตอบไปแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยแพรวพราวไม่นิ่งเฉยนะไม่อยู่นิ่งด้วยในคุณผู้ชมมีการตอบกลับไปเลยทันทีนั่นเองนะปกติแล้วเนี่ยซันเองจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าอ่อนไหวกับคอมเมนต์พวกนี้มากกว่าเนี่ยเพราะว่ามีคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยซันเนี่ยจะมีการตอบโต้กลับทันทีจนกระทั่งบางคลิปบางครั้งเนี่ยนะคุณผู้ชมแพรวพราวเองเนี่ยในฐานะที่ประสบการณ์อยู่ตรงนี้เนี่ยมาเยอะกว่ากับการไลฟ์สดแล้วมีคนมาป่วนนะฮะก็มีการสะกิดซันเบาๆบอกว่าอย่าเลยนะเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นเดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่านั่นเองนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยทั้งซันและก็แพรวพราวเนี่ยได้มีการตอบกลับหรือว่ามี feedback กลับไปที่เกรียนคีย์บอร์ดรายนี้นั่นเองนะอาจจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยครับคุณผู้ชม
อืมโอนแล้วอย่าลืมชื่อที่อยู่นะครับ
ขอบคุณครับ พิมพ์ไม่น่ารักออกไปนะครับผม
ไม่เอาไม่พูดไปพันไปพัน
อ่ามันดูไม่ดูไม่น่ารักเลย
อืม พูดได้อะ ไม่เป็นไรค่ะปล่อยไปค่ะ
มาทุกคนครับ
เชิญกลับหลุมตัวเองนะคะ
ใครจะลง อ่ะไม่พูดดีกว่า
อีแพรวพราวหลงหำแรงมาก
สุดยอด เป็นคำพูดที่ต่อถึงพระคุณลุงช่องมากครับ
อ่า
รู้เลยว่า เรียนรู้มาแบบไหน
อืม
เราก็พูดได้แต่เรารู้ว่าควรพูดหรือไม่ควรพูด
ใช่เรามีมารยาทพอ ทุกคนค่ะ ทุกคนไม่ต้องไปตอบโต้อะไรนะคะก็ปล่อยผ่านไปไม่ต้องไปดันเม้นนะคะ ขออย่างเดียวส่งกำลังใจให้เรา แค่อุดหนุนสินค้าที่เรานำเสนอแค่นั้นแหละ เชิญลงหลุมให้แล้วนะคะทุกคน เชิญลงหลุมให้แล้วจ้ะ
ก็กินข้าวแซ่บอยู่เด้อ
นอนหลับอยู่เด้อ กาแฟก็ปังลิปก็ปังปลาร้าทอดเปิดออเดอร์ทีไรไม่เคยพอ